Hello everyone วันนี้เราจะมาติวกันเรื่องของ Part of Speech มีคำถามถามมาเรื่องของ Part of Speech จริงๆ แล้วเนี่ยนะฮะ Part of Speech มันมีทั้งหมดประมาณ แปด อัน แต่ว่าจริงๆ แล้วถ้าเรารู้แค่ สี่ อันนี้ สี่ อันหลักๆ เนี่ยเราก็จะแต่งประโยคจะพูดภาษาอังกฤษเนี่ยได้อย่างโอเค สวยอย่างถูกต้องแกรมมาด้วย วันนี้เราจะมาเน้นที่ สี่ อันหลักๆ ส่วน สี่ อันที่เหลือเนี่ยจริงๆ แล้วเรารู้ดีอยู่แล้ว และเราก็ใช้เป็นอยู่แล้ว สี่ อันที่เราจะต้องมาทำความรู้จัก เราจะทำความรู้จักโดยผ่านความเป็นธรรมชาติของมัน มันก็จะมี noun verb adjective แล้วก็ adverb noun เนี่ยครูจะให้ชื่อใหม่ของมันว่าเป็นพระเอก ส่วน verb เนี่ยครูใช้ชื่อใหม่ว่ามันเป็นนางเอก adjective ก็คือเพื่อนพระเอก adverb ก็คือเพื่อนนางเอกสำหรับหลักๆ แล้วถ้าเราอยากจะรู้ว่าคำนี้มันทำหน้าที่เป็นอะไร ให้เราดูที่บุคลิกของมัน เช่น noun เป็นพระเอกใช่ปะคำที่เป็นพระเอกคำที่เป็น noun เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่นิ่งๆ เคร่งขรึมอยู่เฉยๆของมัน เช่นคำว่าโต๊ะเตียง คนสัตว์สิ่งของเหล่านั้นแหละ ตู้เย็น คน แมว ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาลมหายใจมันออกไปเนี่ย มันก็จะไม่สามารถขยับเนื้อขยับตัวได้เหมือนเป็นพระเอกอะส่วนใหญ่จะต้องเคร่งขรึมอยู่เฉยๆ นิ่ง ๆ ไม่ค่อยขยับเนื้อขยับตัว นั่นคือคุณสมบัติเบื้องต้นของคำที่ทำหน้าที่เป็น noun เราสามารถที่จะแต่งประโยคตัวอย่างก็ได้ เราอย่าไปจำที่ว่ามันต้องเป็นอะไรไง แต่นั่นเป็นข้อคิดเฉยๆ ถ้าเราอยากจะจำให้เราท่องจำจากประโยคตัวอย่าง เช่น I like this house. This is a house. This is a cat. ให้เราลองสังเกตว่า noun อ่ะมันอยู่ตรงไหนของประโยค That is a red house อะไรประมาณนั้น ให้เราสังเกตว่ามันอยู่ตรงไหนของประโยค แล้วจำประโยคนั้นแล้วเอาไปใช้มันบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นเองในเรื่องของ grammar โดยอัตโนมัตินี่เป็นเรื่องของพื้นฐานนะ ส่วนถ้าเกิดเป็น verb เนี่ยก็คือกริยานั่นเอง เป็นนางเอก นางเอก แต่ว่าเป็นนางเอกในยุคสมัยใหม่จะต้องมีความแก่นแก้วเฟียวซ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนางเอกอะคำนางเอกหรือว่า verb เนี่ยมันจะต้องไม่อยู่นิ่ง มันจะมีการขยับเนื้อขยับตัวโดยตลอดเวลา กริยาก็คือเราต้องเห็นภาพว่ามันขยับเนื้อขยับตัวตลอดเวลา อย่างเช่น กิน นอน นั่ง อะไรต่างๆ เหมือนเดิมให้ท่องจากประโยคตัวอย่าง เช่น I go to school เราเห็นภาพไปอยู่ ไปไป I am eating ฉันกำลังกินข้าวอยู่ เห็นภาพว่ากำลังกินอยู่ run วิ่ง เห็นไหมคำเหล่านี้เนี่ยมันต้องมีการขยับเนื้อขยับตัว วิ่ง เดิน jump sleep อะไรเงี้ย sleep ก็ยังมีการขยับเนื้อขยับตัวนะ ถ้าไม่ขยับนั่นหมายถึงว่าตายไปแล้วใช่ไหมส่วน adjective หรือเพื่อนพระเอกก็คือเป็น คำที่จะไปบอกว่าพระเอกเป็นอย่างไร ถามว่า adjective จริงๆ adjective adverb เนี่ยเป็นคำประเภทเดียวกัน ซึ่งไม่ใช่คำแบบคำเด่นคำหลักขนาดนั้น เพราะมันจะไม่มีคุณค่าถ้าไม่มีพระเอกหรือนางเอก adjective เป็นเพื่อนพระเอกจะไปช่วยพระเอก adverb เป็นเพื่อนนางเอกจะไปช่วยนางเอก ไปบอกว่านางเอกเป็นอย่างไร ไปบอกว่าพระเอกเป็นอย่างไร adjective เช่น สูงต่ำดำขาวสีต่างๆ red car ไปบอกว่า car นั้นเป็นอย่างไร tall girl จะบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นอย่างไร นั่นคือคำพระเอก ส่วนคำเพื่อนนางเอกคำเพื่อนนางเอกบอกว่านางเอกเป็นอย่างไร และส่วนใหญ่มันจะมีเมื่อแปลเป็นไทยแล้วจะมีคำว่าอย่าง ภาษาอังกฤษคือจะลงท้ายด้วย ly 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 ส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทั้งหมด เช่น that girl walks slowly ผู้หญิงคนนั้นเดินอย่างช้าๆ ไปขยายคำว่า walk ก็คือเดินอย่างช้าๆ he sings loudly เขาคนนั้นนะร้องเพลงอย่างเสียงดัง อย่างเสียงดัง แต่มันก็มีข้อยกเว้นประมาณ สี่ ตัว สี่ ตัว ห้า ตัวที่เจอบ่อยๆ ที่มันลงท้ายด้วย ly แต่มันไม่ใช่เพื่อนนางเอก แต่ว่ามันเป็นเพื่อนพระเอก เช่น ugly ที่น่าเกลียด lonely รู้สึกเหงาเหงา lovely ที่มีความน่ารัก friendly ที่เป็นมิตร สี่ ตัวนี้เจอในข้อสอบบ่อยมาก นี่คือ สี่ ตัวหลักๆ ที่เราต้องทำความรู้จักมัน เพราะมี สี่ ตัวหลักตรงนี้แล้วเนี่ย รู้จักมันใช้เป็นประโยคสวยขึ้นแน่นอน ส่วนอีก สี่ ตัวหลังเป็นอันที่เรารู้จักอยู่แล้วแหละ มีอะไรบ้าง interjection pronoun conjunction แล้วก็ preposition interjection ก็คือคำอุทานต่างๆ เท่านั้นเอง เวลาเราตกใจเราก็ใช้มัน ใช้ง่ายมาก ใช้เป็นอยู่แล้ว oh ouch อะไรประมาณนั้น pronoun จริง ๆ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของ noun นั่นแหละ จริง ๆ มันก็คือ I you we they he she it อะที่เป็นตัวฉัน ตัวนู่น เป็นตัวแทนของอดัม ตัวแทนของชื่อของฉัน ตัวแทนของเธอคนนั้นอะไรประมาณนั้น I you we they he she it รู้อยู่แล้ว conjunction ก็คือตัวเชื่อม and but however because อะไรเทือกนั้น หรือ preposition ก็คือ in on at ที่บอกสถานที่อะไรประมาณนั้นแหละ อันนี้คือเราใช้เป็นอยู่แล้ว ไปโฟกัสที่ สี่ ตัวหลักคือ noun verb adjective adverb หรืออยากให้เห็นภาพชัดเจนว่า เฮ้ย ไอ้คำนี้มันเป็นทำหน้าที่เป็นอะไรให้ลองจับความรู้สึกดูว่ามันรู้สึกเป็นยังไง เป็นพระเอก นางเอก เพื่อนพระเอก หรือเพื่อนนางเอก เท่านั้นเอง อยากเข้าใจจริง ๆ แต่งประโยคตัวอย่างแล้วก็ท่องจากประโยคตัวอย่าง แล้วก็ดูมันบ่อยๆ แล้วให้รู้สึกกับมัน แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าใจภาษาอังกฤษได้ง่ายๆ แล้วอย่างเร็ว แล้วอย่างมีคุณภาพด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับการชมนี้ด้วยอย่าลืมแชร์ให้กันด้วยเนาะสลามอะลัยกุมสวัสดีครับ bye take care.